สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผมรถเก๋งเชฟโซนิกนะครับสวยๆหนึ่งลำนะครับผม มาชมครับสวยๆจริงครับลำนี้ใครหาใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 150,000กว่ากิโลนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องเล่นจอย Android นะครับดูหนังฟังเพลงนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ 4 บานปกติเลยนะครับ มองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับผม ภายในสวยๆนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม จัดทรงมาให้แล้วหล่อๆนะครับล้อ CE ขอบ 15 นะครับผมพร้อมยางนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ โช้คแต่ง 4 ต้นนะครับเทยินครับ อันนี้ปรับได้ทั้ง 4 ต้นเลยนะครับ นี่นะครับที่ปรับอยู่นี่นะครับผมปรับเดินปรับแข็งได้ตรงนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ คันนี้ได้ modify คอยเป็น K20 มาเรียบร้อยนะครับผม ไม่ต้องกลัวมีปัญหาแน่นอนนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผมรถบ้านชื่อบุคคลนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีสันรอบคันโดยรวมสวยนะครับบอดี้เดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม สวยๆแบบนี้เลย มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ89,000 บาทเท่านั้นนะครับ 89,000 บาทนะครับ มีปลายท่อให้หนึ่งอันนะครับ นิโตะนะครับผม เสียงนุ่มๆนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบรถบ้านชื่อบุคคลนะครับผมไม่ต้องรอเล่มนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผมบริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ มาลองขับขี่ดูก่อนได้นะครับ เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับผมประมาณนี้เลย 89,000 บาทนะครับ สนใจสอบถามได้ครับผมขอบคุณครับ